นี่คือขั้นตอนการอัญเชิญถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพนะคะ สู่สนามประกวดควายไทยสวยงามจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ โดยเริ่มต้นที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ในช่วงเช้าของวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ โดยวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นผู้ดำเนินการด้านพิธีอัญเชิญถ้วยค่ะ และขณะนี้นะคะ ถ้วยรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเทพนะคะ แล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ กำลังจะถูกเชิญไปที่สนามประกวดนะคะ กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย เครือข่ายคนรักควายภาคอีสาน จัดทำโครงการประกวดควายไทยสวยงามจังหวัดร้อยเอ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรมีการเลี้ยงควายอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะ 1. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเลี้ยงและพัฒนาควายไทยตามวิถีไทย 2. เพื่อสร้างความตระหนักถึงมูลค่าและคุณค่าของควายไทยที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์และพัฒนาให้เกิดประโยชน์ 3. เพื่อปรับปรุงกระบวนทัศน์ของชุมชน สร้างความภูมิใจในวิถีชีวิตคนกับควายเหมือนในอดีต และภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. เพื่อสร้างและพัฒนากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงควายไทยให้มีความเข้มแข็ง ให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และคงอยู่คู่วิถีความเป็นไทย และนี่ก็คือพิธีกรรมในช่วงเช้าของงานประกวดควายไทยสวยงาม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นภาพพิธีกรรมทั้งหมดที่เราเก็บมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเวทีการประกวดที่จังหวัดร้อยเอ็ดในครั้งนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีการประกวดควายแล้ว แต่จะเป็นการประกวดภายในจังหวัดนะคะ แล้วคนก็เริ่มทยอยมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็คาดว่าคนจะมาเยอะมากกว่านี้อีกนะคะ ในช่วงเย็นที่แดดไม่ร้อนนะคะ แล้วกลางคืนคืนนี้น่าจะมีคนมากมายเลยทีเดียว ตอนนี้ที่ร้อยเอ็ดอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ตอนกลางคืนจะสบายมาก แล้วก็ควายจะมาเยอะเลย ในวันพรุ่งนี้วันที่ 5 นะคะ จะเป็นการประกวด รุ่นทั่วประเทศคือไม่ใช่ภายในแล้วนะคะ รับสมัครจากทั่วทั้งประเทศจะมาประกวดกันในวันที่ 5 แล้วก็มีการโชว์พ่อพันธุ์ดังค่ะ ในตอนเช้าด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังมีเวลาว่างนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชมงานได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ และเราจะเก็บภาพมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เพราะฉันคือควาย I am Buffalo